สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีกันย์ในช่วงครึ่งหลังตุลาคมปี 67 โดยทั่วไปแล้วชาวราศีกันย์ก็จะเป็นคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง มีเหตุผลในการคิดอ่านเป็นของตัวเองไพ่ชุดแรก Ace of Swords ไพ่2ถ้วย และไพ่9เหรียญ ในช่วงครึ่งหลังเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีกันย์ก็จะค่อนข้างจะมีภาวะอารมณ์ที่ รุ่มร้อน การตัดสินใจใดๆก็ขอให้ใช้สติตรึกตรองให้ดีก่อนที่จะเจรจาหรือว่าตัดสินใจในเรื่องของกิจการงานใดๆ แต่ก็ยังนับเป็นเรื่องที่ดีที่คุณ มีความสุขในชีวิตกับคนที่เป็นคู่ครองหรือคนรักได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี คุณมีโอกาสจะได้เงินทองเข้ามาสู่ตัวคุณเอง ซึ่งก็อาจจะได้มาจากผู้ใหญ่ ในครอบครัว หรือไม่ก็อาจจะได้รับการสนับสนุนด้านการงานที่ส่งผลให้มีเงินทองมากขึ้นจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงาน ชุดที่ 2 The Tower The Star ไพ่สองไม้เท้า ในช่วงครึ่งหลังตุลานี้คุณคงต้องระมัดระวังปัญหาสุขภาพของคนในครอบครัว ซึ่งก็อาจจะมีการเจ็บป่วยกระทันหัน หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเอาไว้บ้าง การที่จะพูดจาอะไรกันก็ขอให้ค่อยๆพูดค่อยๆจา อย่าไปใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง แต่ก็คุณก็จะมีโอกาสได้ลงทุนหรือว่าไปร่วมงานกับคนใหม่ๆ ซึ่งมันก็เป็นผลดีต่อตัวคุณทำให้คุณมี ความโดดเด่นขึ้นมาในสายงาน หรือ ในกิจการที่คุณได้ไปร่วมลงทุน มันก็มีเกณฑ์ที่จะมีความเจริญก้าวหน้า ชุดที่ 3 ไพ่6ถ้วย The World ไพ่5ถ้วย ในช่วงระยะเวลานี้คุณก็จะพบเจอ ปัญหาในการที่จะทำงานกับเพื่อนร่วมงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีอายุน้อยกว่า ซึ่งมันก็อาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งไม่สบายอกไม่สบายใจ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่โตสักเท่าใดนัก ก็ค่อยๆแก้ปัญหากันไป คุณมีเกณฑ์จะมีความอุดมสมบูรณ์ มีความสุข มีความสำเร็จ เนื่องจากว่าคุณได้ไพ่ The World ในตำแหน่งที่ 8 The World เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ ใน ทุกสรรพสิ่งในโลก ซึ่งเมื่อคุณได้ไพ่ใบนี้มันก็แสดงว่าคุณอยู่ในเกณฑ์ที่มีชีวิตที่จะมีความสุข ไพ่ใบ สุดท้ายใบที่ 10 Knight of Pentacles ซึ่งก็จัดเป็นไพ่เงินในระดับแถวหน้า ซึ่งก็หมายความว่าคุณก็จะมีเงินทองหมุนเวียนเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยอย่างสบายๆ แต่อย่างไรก็ตามคุณก็จะระมัดระวังในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยของคุณเป็นอย่างดี สรุปภาพรวมครึ่งหลังเดือนตุลาคมปี 67 ของชาวราศีกันย์ คุณก็จะประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานของคุณ มีเกณฑ์ได้รับเงินทองหมุนเวียนเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ก็เป็นเงินที่ค่อนข้างมาก ช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคมปี 67 นี้ ชาวราศีกันย์ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในเรื่องของกิจการงานที่ทำเป็นอย่างดี มีเกณฑ์ได้รับเงินทองเข้ามาสู่ตัวคุณค่อนข้างมาก คุณได้ไพ่ The Star และ The World อยู่ในชุดเดียวกัน ก็เหมือนกับการส่งเสริมว่าคุณจะประสบความสำเร็จที่ทำให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบาย แต่อย่างไรก็ตามคุณก็ต้องระมัดระวังความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวเอาไว้บ้าง ซึ่งมันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาความไม่สบายอกไม่สบายใจของคุณ นอกจากนี้ในอีกทางหนึ่งก็อาจจะเป็นปัญหาด้านสุขภาพของผู้ใหญ่ ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลัน อย่างไรก็ตามก็พยายามพาผู้ใหญ่ท่านไปตรวจรักษาสุขภาพตามรอบระยะเวลาเพื่อป้องกันปัญหาที่จะใหญ่โตในอนาคต การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็ขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งต่างๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาเป็นผลดีต่อการดำเนินชีวิตเราก็ขอให้นำไปปรับใช้ ในการที่ว่าจะดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค สิ่งใดที่ไพ่ได้แสดงออกมาเป็นเครื่องเตือนว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆที่ไม่ดีกับตัวเราก็ขอให้ใช้เป็นแนวทางในการป้องกันแก้ไข ชีวิตคนเราก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามช่วงกงล้อแห่งกาลเวลาขึ้นอยู่กับว่าช่วงเวลาใดบุญกุศลหรือกรรมที่เราได้สร้างไว้ในชาติอดีตหรือในปัจจุบันจะแสดงผลมากกว่า บางท่านก็โชคดีอย่างปุบปับฉับพลัน บางท่านก็ประสบเคราะห์กรรมอย่างกระทันหัน เพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อให้เกิดเป็นผลบุญและทานบารมีมาช่วยหนุนนำดวงชะตาชีวิตของเราในยามที่ประสบเคราะห์กรรมให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ ไว้เป็นแนวทางเลือกในการสวดท่องเสริมมงคลแก่ชีวิตท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มูวัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ โชคดีมีความสุขกันทุกๆท่าน สวัสดีครับ